วันนี้ก็มาพรวนดินบนโต๊ะปลูกอันนี้นะคะ ที่จะเอากวางตุ้งมาลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ตัดผักสลัดไปแล้ว ดินนี้ก็จะเป็นดินเก่านะคะ แล้วก็หลังจากที่ตากแดดไว้แล้ว 3-4 วันนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาพรวนดินนะคะ ก็สุดเอื้อมนิดนึง เพราะว่า จริงๆแล้วว่าเราจะเดินรอบแปลงได้เลย จะทำช่องว่างไว้ประมาณฟุตหนึ่งระหว่างกำแพงกับแปลงปลูกนะคะ แต่เผอิญมันมีต้นกะเพราต้นใหญ่นั่นนะขึ้นตรงหัวแปลง เราก็เลยไม่อยากไปเดินเบียด ก็เลยเอื้อมแขนนิดนึง สงสัยจะไปโดนผ้าที่รองโต๊ะค่ะ รู้สึก เสียมันลงไปโดนนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรางัดไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวต้องกลบใหม่ เดี๋ยวต้องกลบใหม่ค่ะ แต่นี้พอเราพรวนดินเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องจากเป็นดินเก่าที่เราใช้ปลูกผักสลัดมาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง เราก็จะเอาเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะโรยปูนขาวนะคะ ฆ่าเชื้อรา หรือถ้าไม่โรยปูนขาวก็จะมีลดด้วยไตรโคเดอร์มาแล้วแต่ แต่วันนี้เดี๋ยวเก่งจะโรยปูนขาวค่ะ อะไรที่หยิบได้ง่ายก็จะหยิบอันนั้นเลยนะคะ หลังจากโรยปูนขาวเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็พรวนในทั่วแปลงดินนี้จะร่วนมากเลยค่ะ ร่วนมากเลย เพราะว่าเราจะหมักกับปุ๋ยคอกมาตลอดเลย แล้วก็พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเรามาปลูกใหม่ก็จะเติมปุ๋ยคอกเข้าไปอีกค่ะ เติมปุ๋ยคอก หรือว่าถ้าดินมันเริ่มน้อยลงเราก็จะเพิ่มดินที่เราหมักไว้มาเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ นั่นนะคะ ต้นกะเพราต้นใหญ่อันนั้นแหละที่เขาขวางทาง เราทำให้เดินรอบไม่ได้นะคะ เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้แบบนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะมาแล้ว อันนี้ใส่มูลไส้เดือนนะคะ วันนี้ใช้มูลไส้เดือน เพราะว่า ขี้วัวที่หมักไว้มันยังไม่ได้ที่ค่ะ ก็เลยใช้มูลไส้เดือนมาผสม แล้วก็โรยปูนขาวไป แล้วเดี๋ยวก็จะพรวนดินให้เข้ากันให้หมดเลย หลังจากนั้นก็จะลดน้ำเปล่านะคะ ลดน้ำเปล่า แล้วก็ลดน้ำหมัก ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีอยากจะลดเราก็ลดไปนะคะ เพื่อเย็นนี้เราก็จะ เอากวางตุ้ง ต้นกล้ากวางตุ้งมาขึ้นโต๊ะปลูกนะคะ ต้นกล้ากวางตุ้งนี้ที่เพาะมานี้เก่งจะเพาะจากในกล่องก่อนนะคะ พอเพาะในกล่องเสร็จแล้วเนี่ย พอต้นเขาเริ่มแบบว่ามี2ใบสวยๆ เราก็จะคัดขึ้นมาลงถาดหลุมไว้นะคะ ลงถาดหลุมแล้วก็เลี้ยง แล้วก็ลองดูว่าพอต้นกวางต้นกล้าเนี่ยเขาแตกใบ3ใบ4เนี่ยพร้อมจะขึ้นแปลงเราก็เอาขึ้นแปลงได้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วแปลงนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาลงต้นกล้ากันแล้วค่ะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ